เกิด27เหมือนยุงเลย
แต่ก่อนพูดไม่น้อยพูดกับแบบนี้แหละ
อาลุงก็เกิด27โอ้ย
แล้วเพิ่นยังนอนพูดเพิ่นสิรับแล้ว
ส่วม มาเจ็บดอกนะลูกเนาะ
นอนอย่างเดียวนี่จะนอนบ่
เออ
มาเจ็บดอกนะลูกเนาะ
บ๊ายบายลุงกันบ๊ายบายกัน
แต่นอน
มาเจ็บดอกนะลูกเนาะ
ขันมาเลยนี่ขันมาเลยเนาะนี่ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเออ ไวมือเด้อ แปลก
สวัสดีครับทุกคนเนาะวันนี้ต้อนรับเข้าสู่สองอันบ้านนอกบ่พอๆกันสองเสมอเนาะทุกคนเนาะ ไอ้ผึ่งไข่แน่เนาะเป็นเจ็บคิงเจ็บกระดูกกระเดี่ยวก็เลย ขึ้นในคลิปก่อนหน้านั้นนะทุกคนเนาะที่ว่ามื่นตกบันได หมองล้างสามน้อยหนึ่งเยอะหนึ่ง ไข่แน่เนาะทุกคนมันบ่ถือจุดสำคัญเนาะมันก็ กลมได้ เกือบเต็มร้อยนั่นแหละ มันยังคัดๆอยู่ประมาณ 10% เนาะ มันเจ็บแต่หม่องแผลมันซ้ำนั่นแหละ ถ้าบ่จับมันถ้าบ่เน็กมันก็บ่เจ็บเนาะ ยังคัดๆอยู่เหลืออยู่ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละก็น่าจะหาย
เด้อทุกคน
เข้ามาแต่แมคโครมาหั่นนี่ ไปซื้อใส่กับซื้อ
พาคิริว
ผักขี้ริ้วสบายนางอะไรทุกคนเนาะเดี๋ยวเอามาก่อย
นะ
ใส่หมูเสียวมาย่าง พ่อกับแม่มาเล่นน้ำอยู่บ้านเนาะทุกคน กับร้านนั่นแหละมาเล่น อ้าว แล้ว
เฮ้ยเมาดังก็ได้
แสดงว่าพ่อแม่
โอ้ยเปิดประตูให้แน่ลืมเออ บ่มีมือ
โอ้ โอ้
บ่ได้ถามแล้วจักเทื่อ
ไปลูก
พวกใหม่มันเย็นดีนะ
ก็เพิ่นว่าสิเอาออกซั่นน่ะ
โอ้ยจ่ายเอาไปไหนเอาไปได้หน่อยอยู่
โอ้ยบ่ได้กวดเตียงนั่นนี่
เอาไปได้หน่อยอยู่
มันได้กวาดเตียง
ที่โตนที่หน่อยสามคนยังมีหมองอยู่
นอนใต้เตียงอยู่
แล้ว มันเย็นดีเลย
หรือสิเอาต้นอื่นมาปลูกแทนบ่แม่หรือจั่งใดเพราะว่ามันสิรากมันทะลุ
ห่างมันหลายตัวนี้
เออ เบิ่งเบิ่งอย่าฟ้าว
เสือไว้อยู่ต้นมะม่วง
มันหางามเนาะ
ตัดเทิงมันออกดิตัดเทิงออกเลย
บอก มันสิเป็นหยังเขาแต่งข้างบนไว้วะเปลี่ยนออก
ได้กินน้ำแม่เด้อแม่สิไป
ตัดออกแล้วเกียงเทิง
บอกแล้วแต่ข้างล่างบอก
หมามันสิเลียหลอด
พูนเด้เทิงพูนพลาสติกสีเขียว
หากมันสิเรียนไปใส่เลย
รากมันยาวติ
หากมันลอยดินเห็นบ่นะ
กวดมาปวด
มันสิ
มันก็สร้างมาที่เกี่ยวกับเฮือนเขาอยู่บอก
มันก็เสาะกำแพงเสาะปูนมาฮอดนี่ดิ
ว่าบ่เป็นหยังมาอันแต่งมันแล้วล่ะ
แม่มาตากอากาศมาเล่นกับลูกชายบ่
มาเที่ยวบ้าน <laughs> อิหยังบ้านเฮือนว่าบ้านหยัง
มาเล่น บ้านคำเจริญบ้านนี่ก็หมู่บ้านคุ้มทอง
คิดฮอดลูกชายจ้ามายามลูกชาย <laughs> พาหลานหน่อยมานำอุ้ย
พาหลานหน่อยมาเล่นนำ
นอนข้างในบ้าน
รับบ่หลาน
มันรับได้จังไรแล้วกับพ่อ หลานเป็นยังไงจ้ะ
โอ้ยเสร็จละ
มันเป็นหยังคือข้างแง่ๆๆๆนั่น
ใช่
ไอ้แม่มัน ที่ดิ่งหรือยังดำๆมันเป็นคือห้องคือโจม
เป็น มันค้างอื้อค้างอยากบอกน้ำอยากกันนั่นที่คือ
มันยังไงพัดลมบ่ ปานบักพี่โอบางคือด่า
มันบอกกันแนวนี้แหละมันอยากบอกน้ำนะ
จมนี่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 โอ้ที่นอนเพิ่นนะ โอ้ฮ้อนว่าซั่นมันไปนอนวางเก่าอยู่เนาะ
มันหอมมันมาแข็งไงวะ
มันฮ้อนปานใดมันก็บ่ออก
แดดหอดเปียงๆไว้มันก็มุดอยู่ในหัน
แม่นบ่ออกบ่หยังอยู่นี่อย่างเดียว
มันมาแข็ง
เดี๋ยวแม่สิเปลี่ยนผ้าให้อยู่นี่ผ้ามันเน่า
สมมันจะเฮ็ดให้มันดีๆน่ะมันนอนอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
มืดใส่กับกรงเลย
อันนี้สามอันมันก็สิสามคนละคนเลยเนาะ
นะ บ่ลิงนะ นะ นะนะบ่กิ่งนะโอ้ย
แต่ว่าหน้าหนาวหน้าหยังมันดีนอนเบิดหนาวได้บัด
อ่ะโอ้ย ลิ้นกระดำ
มันหนาวอ่ะดิ
ใช่ร้านเฮาทุกคน
ไอ้เหี้ยอย่างที่โอมันก็ด่า
ร้านนอนรับบ่ คือสบายนางมากก่อยกับ ใส่หมูมาอยาก เออนี่เนาะนอนตากแอร์สบายใจเด้อเว้ย เฮ้ย มันก็นอนมานี่ หืม โอ้มัน มีการเมื่อนตาเอาเบิกอีกนะ นี่ยินเบิดตัวนี้ของมัน มีเมื่อนตาแล้วก็เมื่อน้อยหนึ่งก็รับต่อ
หาที่นอน
น้องสาวเข้าห้องน้ำมันทุกคนเขาสิเฮ็ดกับข้าวกินนั่นแหละกับพ่อกับแม่กับน้องสาวเนาะ กับ หลาน ต่างมาเล่นบ้านนั่นแหละเพื่อ พาหลานมาเล่นเรือนแล้วมีเด็กน้อยมาเกิดเนาะ ให้หลานผมมัน
เทิงพุ่นเด้นี่
ให้หลานผมมันใหญ่กว่านี้สิเอาหลานมาเลี้ยงเนาะให้มันมีตัวอิสระ เอ๊ะหมดเนาะแล้วก็ว่าให้มีตัวอิสระเอาหลานหน่อยมาเลี้ยงเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาบัดนี้มันก็
เอออุ้ยตื่นให้นมหลานบ่ล่ะ
มันก็เป็นจังซั่นแหล้ว
เอาหลานหน่อยมาเลี้ยงก็สิมีแบบ
ตื่นให้นมหลานบ่ล่ะ
มีคนอิจฉาลูกผมก็สิมาเกิด
ตัวอีสานเนาะ
ถ้ามีตัวอิจฉาผู้เฒ่าว่าเด็กน้อยมันก็สิมาเกิดนำเฮาสินะ สิเอาหลานมาเลี้ยงเอาลูกน้องสาวมาเลี้ยงเสาร์อาทิตย์จังซี่นะ
ถ้วยของไผไปฉี่
มาเลี้ยงมาหยังจังซี่มานอนนำจังซี่
ปกติอีสานเฮานะ
เพื่อหลานหน่อยอยากมา
น้อยมาเกิด
เพื่อลูกอยากมาเกิดลูกอันบ้านนอกอยากมาเกิดจังซี่
เออแม่สิฉีดน้ำให้ใหม่เด้อ
โอ้ยล่ะไม่เห็นหยัง ฟาดเอาสิกันตัวหนูสิเป็นหยัง
ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนทุกคนบัดนี้
บ่ทางล่าง มันจั่งเย็น มาทุกคนก็สิมืดๆแหน่ขออนุญาตมาถ่ายทางนี้เด้อมันจั่งบ่มืด แล้วแล้ว เหลือแต่ปรุงซื่อๆ
น้องหิวเขา 4 โมงแลงเลย
เอ้ยยืดเจ้าบอลตัวไม่เท่าตามมา
อ๋อเต็มเดี่ยวขั้นเดี่ยวเนี่ย
ไม่จะก่อยกับ
เดี๋ยว
ยุบหมูกับเจียวบองเลย
เออ
มาติล่ะ
ก็เดี่ยวทำตัว
กับก่อย
เหลือแต่ปรุง
ถ้าทุกคนที่เฮาเอาอย่างเฮาอบเอาเนาะนี่ ให้ทุกคนเบิ่ง
มัน จะเอาเวฟอีก เทื่อหนึ่งสุกแล้วบ่นี่
สุกแล้ว
โอเคมาปรุง
เขาลวกก่อนยังมานั้นนะแต่ว่า
มันเลยเป็นสีนี่
เด็กนะเดี๋ยวกินเร็วกัน เอามาอุ่นก่อน
โอ้ทุกคนเดือดอยู่บ่เฮ็ดเลยน้องหิวแล้ว มันก็ส่ำข้าวแลงเนาะทุกคนเนาะ อ้ายเพิ่นก็ เฮ็ดผู้เดียวเนาะทุกขุมอยู่มา
เนี่ยทุกคนห้องอบเป็นแนวนี้แหละ มันก็สิแห้งแน่
หอม มาปรุงเลยจ้า
เดี๋ยวกดอีกบานหนึ่งก่อนนะ
โอเคนี่มาเบิ่งเนาะเตรียมไว้เนาะ นี่ล่ะก้อย มา น้องก็หิวแล้วเด้อทุกคนทันได้กินข้าวเด้
มาทุกคน
อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่บ่รู้ว่าน้องหิว ปรุง
ปรุง พริกผง
น้ำปลา บักนาว
มะนาว
กินอยู่เถียงบ่กินในบ้าน
ครับ
จั่งว่าเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งทางการก่อนครับ ร้านบ่ทันตื่นมาสิ
เออปรุงเนาะทุกคนกินนอกบ้านก็ได้
ก้อยแบบนั้นทุกคนเนาะก้อยผักขี้ริ้วเฮาลวกเรียบร้อยแล้วนี่ ลวกนะ
อ่ะเอาเลย จัดเลย
ใส่มะนาว
อีอ้วนก็มานั่งท่า ตามอยู่ ตื่นแล้วติน่ะไม่ใช่
ก้อยส้ม แนวขาดบ่ได้ก็
บ่แม่น ผงนัว
นัว
ปลาร้านิดหนึ่ง
น้ำปลานิด ดูวิส
ปลาร้า
ใส่หลายก็บ่แซ่บ
บัดยามกินเราสิตั้งกล้องให้ทุกคนเบิ่งเด้อพร้อมหน้าพร้อมตา
น้ำปลา
น้ำปลาเบิด บ่ได้ไปซื้อ
น้ำปลา
พริกผง
พริกผงทุกคนง่ายๆ เมนูก้อยมันง่ายสุดแล้ว
จะเฮ็ด เออเพิ่นถูกลงเพิ่นหลับตาบ่ได้อีหว่า บ่แล้วน้องกินเผ็ดบ่ได้เอ้า ใส่หยังบัดนี้ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วเฮ็ดกินง่ายง่ายๆเด้อทุกคน เมนูนี้เด็ดสุดเด้อนี่ก้อยสะใบายนางเนาะ
แม่น แต่แซ่บเด้ทุกคน
ก้อยสะใบายนาง
แต่อันนี้เราบ่ทันได้ใส่ผักเนาะมันก็เลยจะซีดๆนิดหนึ่งอ่ะคนเบิ่ง กินได้บ้างบ่
นี่ทุกคน
น้ำลายแตกเลย
ใส่ผักหน่อยหนึ่งมัน
อ่ะโอ้ยผักเบิ่งจังซิม กินก่อนบ่
ไปพักเลย พักหอม
อืม
หอมรวม
แล้วแล้วพ่อ ไปเดี๋ยวจะเอาสวยเอาบ่กินทางไหนบ่
ไม่นะน้อง
อ้วยอ้วยใช่ร้านเนี่ย
กินทางไหนตัวคนตื่นแล้วเนาะ คนตื่นแล้วเนาะลุงเออยุ่งเฮ็ดขาชาวะ เอ้ยไข่วะทำไมยุงแบบนี้วะ
ใช่ว่า
ฮะ
กำลังซื้อนอน
เอออีหยังกัดดังอยู่บ่นั่นยุงกัดอยู่บ่นั่นบ่แม่น
เอา
เฮ้ยเอ้ยอยากอุ้มน้องจังไดอีอ้วน ปุ่น ปุ่นปุ่น
อะไรอะไรน้องน้อง
มองเห็นเนี่ยเอาจะอีจะอี เบิ่งเบิ่งอย่าไปเฮ็ดน้องเด้ ไปทุกคนแล้วแล้วเฮาสิขอเมียนถ้วย
สงสัยว่าไฟ
เออเอ้ยดูเบอร์นอนอยู่ครับผมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยเฮ็ดเบอร์แท้
เบอร์
ทักทาย FC หน่อยสวัสดีครับ
ครับผม
ไอ้หลานลุงอันครับนี่
สวัสดีครับเร็ว
เออเบอร์แห้งอัน
เบอร์แห้ง
หลับต่อดีกว่า
เบอร์แห้ง
หิวข้าว แม่หิวข้าวแล้วว่าติ <laughs> วงเฮ็ดหน้าเว้ย
เบอร์แห้ง
เอ้ยง่วงนอน ง่วงนอนฟังเสียงเพิ่น
คือหน้าตาคือชีวิตนี้บ่ยังแบบนั้นแบบ
โอเค โอเค
น้ำนับบอกอย่าง
เอ้ยง่วงนอนง่วงนอน
โอ้ย โอ้ย
ไปเดี๋ยวสิเมียนเขากินในบ้านนั่นล่ะมันบ่มีแนวอันนั้นดอก
โอ้ย
ไปทุกคนขออนุญาตเด้อ
ไปเตรียมเขาไปกินทุกคน
เตรียมข้าวก่อนเด้อมาพอกันเด้อวงข้าวเฮาเด้อบู
นี่ทุกคน นี่ก่อยสบายนาง
มาทุกคน นี่แจ่วปลาแดก นี่ ย่างใส่
เมนูซ้ำสีเหลืองเนาะแต่เสียอยู่
หน่อไม้
ย่างใส่เฮ็ดจังโอบหรือเนี่ยอะไรมันคือเป็นจังซั่น
โอ้โห
พอแล้วอุ้มหลาน
โอบใส่หยัง
อืม
เตา
อยากนำบ่
ผมกินน้ำไหมครับบอกแม่
อยากนำผมคนเดียวทีวีไปทางพุ่น
ผมกินน้ำไหมครับ
นับมาจะออกนั่งน่ะ
อิ่มแล้ว ไอ้บ่มาน่ะอิ่มไหมเนี่ย
เอ้า อ๋อหิว
กินหรอ
ยิ้มเลย
หิวดิ
มาทุกคนมากินข้าว
ย่างลัดไปเลยก็ได้เอ้า
เช้าฮอด ข้าวเช้าจน
แม่อ่อนหิวแม่อ่อนหิวก่อนหมู่
3โมงแลงนะ
อืมกินลูกกินกิน
พ่อกับแม่มีโอกาสมาเล่นบ้านนำเนาะกับน้องสาวก่อนน้องสาวสิไปเฮ็ดงาน
เพิ่นหิวเนี่ย
กินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ
เริ่มงานเมื่อใดก่อนนะอ๋อ
เป็ด
สิ้นเดือนน่ะ
28
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเลยข้าวเที่ยงเป็นตาแซ่บอยู่
ผัวเพิ่นสิมารับ พ่อ หมอน้อยๆพ่อหลานผมก็สิมาวันที่24นี้บ่เนาะ เพิ่นสิมารับเมียเพิ่นไปขึ้นไปเฮ็ดงานชลบุรีพุ่นล่ะทุกคนเนาะ
ข้าวเหนียวแดงแต่ว่าก็นิ่มอยู่มั้งนุ่ม
ก็สิมีสองเฒ่านี่ล่ะเลี้ยงหลาน เฒ่าบ้านก็สิไปเอาหลานมาเลี้ยงซอยเนาะ
เปิดอู่
กับป้าเพิ่น
ครับ
ยายก็เปิดอู่ก็ตา
ยายเปิดอู่ม่วนอู่ซ่อมรถได้อู่เลี้ยงหลาน
ครับผม
อืมอืม
กำลัง อยู่ดีมีแห้งเนาะทุกคนเนาะ
อืม
กำลังไข่กำลังเป็นตาฮักเป็นตาฮักตาตี
ครับ
จากฟัง
กำลังน่าเกลียด
กำลัง
กำลังน่าเกลียดน่าชัง
อืม
กำลังน่าเกลียดน่าชังแบบ
กองขี้ข้วยดีกว่า
เป็นตาตี
เอาละ
ตุปุอยู่
กองขี้ข้วยน้อยครับ อืมโอ้ยพอบริวารให้บักละ
เอาเถาเนาะ
พอบริวารให้บักหำ
อันว่าให้เพิ่น
เนาะ
มือคนว่า
สวัสดีครับ
ครับผมดิ ผมฝากผมบ่ว่างผมดูดอยู่ครับดิ
ครับผมกับมาดีครับก่อน
<laughs>
ตาจะไปกินข้าวแล้ว
ครับผมดิ
มาให้ตาไปกินข้าวมา
อืม
เพิ่นฝืนหิวเด้อ
โอ้เพิ่นแนมนะ
มาทุกคนนี่เมนู
เออกินสากินสาบ่ไปหรอกกินสา
เอามาสดหยังเอามาสดอันนี้
เพิ่นแนมหนาพอ
เนี่ย
เอามาสดหยังสอน
เออพอกินกินให้กินก็พอให้กินก็พอเออกินสา
อืม อืม
แห้งอยู่
นัวอยู่บ่นี่ บ่ไกลยามเค็ม
แห้งหวานอยู่ แห้งหำอยู่เนาะลูกเนาะ
สุกแล้วบ่
คือแล้ว
บ่
ตดปวด
ลวกเลย
ลวกก่อน
ด้วยแล้วพากินดิบ
อืม
ก้อนมันหัวนี่
มันกินดีเลย
น้ำปลาใส่อยู่
อืมกินอันนี้เอาแล้วกินแค่หลาย
มันแพงซ้ำเหนียวหน่วยบ่ ก็ดีกันนะ
ติดติดติด
อืม เพิ่นจะพริกเข้มแน่นิดนึง
โลละ 128บ่นี่
บ่แพงซ้ำหมู
นี่ทุกคน สบายหนัก
ซ้ำแต่แบบเมนูเด็ดเนาะ
แม่นบ่นัวนี่บ่มันนัวเลยแม่นบ่
ก็ดีเนาะ ย้อนน้ำปลาจะหน่อยก็ย้อ
กินอันนี้บ้าง
อืมกินสา
กินเจียว
อ่ะ
มาทุกคนเนาะกินข้าวเรียบร้อยเลย
กินข้าวเดียวหน่อยแล้วก็อุ้ยอันจิ้วหมาเดี๋ยวอ่ะ
ได้เวลา ขันร้านบัดนี้
อืม คือยิ้ม
ขันร้าน
มองกล่อง
เห็นทุกคน ขันมาเลยนี่นี่ขันมาเลยเนาะนี่
เออ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเอ้ยเออ
อ่ะโชว์หุ่นเบิ่งเฮาโชว์หุ่นเบิ่ง
เออโจหุ่นน้อย
โชว์หุ่นเบิ่งเฮา
อาโจจิ๊บแปลกหน่อยนี่
ก่อนร้านสิเมื่อ
<laughs> อาโจจิ๊บแปลกหน่อยนี่
ร้านมาตั้งแต่ พ่อกับแม่ก็มาหอดประมาณเที่ยงหรือเที่ยงกว่าๆนี่แหละทุกคนเนาะตอนนี้ก็จักโมงนี่
อืม
จักโมงละ
4 โมงเอาปะจ๊ะ
4 โมง
4 โมงใกล้สิ5
10 โมงแลงแล้วบ่
โมงละ4 โมงครึ่งมาแล้ว
กำลังสิ5 โมง
4-5 โมง
โอ้ สิ5 โมงอีก3 นาที5 โมงแลงแล้วตัวนี้โอ้ย
จะอึกอีกแล้ว
มีคนมาอิจฉาแม่หวานนะเอ้า
จะอึกอีกแล้ว
ไปยันท้องแม่หวานเบิ่งไป
จะ
ไอ้
อึกอีกแล้ว
ยันท้องป้าหวานเบิ่งไป
เลี้ยงผมใหญ่ก่อนแน่วันตีเนาะ
ยันท้องป้าก่อนไป
เนาะผมเนาะไอ้เนาะผมเนาะเริ่มแล้วเริ่มสิดิ้นละ
เนาะ อะดิงดิงดีดิงดิงดี
เริ่มสิดิ้นละ <laughs> เอ้ยอยู่กับยุงมันอินก่อนเนี่ย
ไปไปไป
เป็นบ่ล่ะ
หนึ่งสองสาม
เป็นบ่ล่ะ
หนึ่งสองสาม ซ้อมไว้ทุกคน
เดี๋ยวก่อนครับลูก
ซ้อมไว้เนาะ
อืม
ต้องมาหาหัวคำ
อืม
อยู่นิ่งนิ่งนี่โอ้ยสาวสิเมื่อ
หาหัว
<laughs> เออใจเมื่อแล้ว
แล้ว จะมานอนตากแอร์ไหมเด้อมื้อหน้าเด้อ
เออ
มื้อเจ้ามาหับพ่อเจ้าเด้อ
อืมอืม
มานอนเปิดแอร์นอนอยู่นี่เด้อ
อันเนี้ย
นาว่าเราคนแม่ของไปรถก่อน
วายเนอะ
ดินละดินละดินละ
นะ
ดินละ
ผมชื่อน้องโชคดีครับ
น้องจะไปแล้ว <laughs> ตาช่างค่ะโอ้ยมองกล้องก็เป็นดูสิ
เออ
เออสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บลุงป้าป้า
ลุงป้าครับ
เออ
ขอ ว้าย
ยายเอาปิด
มาป่ะ เอ้ย
ปิดตักปิดตักไปเลย
สิเมื่อนี้ป้าลุงแล้ววันนี้ เนาะ
เปลี่ยนเพชรจอน
เปลี่ยนแพมเพิร์ส
เอ๋ อ่ะเปลี่ยนแพมเพิร์สจอนกันมันสบายตูดก่อนครับ
เว้ย
เงียวแตกดิ
เว้ย เงี้ยวแตกเว้ย
โอ้ตัวนี้แบบสวมอ๋อ
เว้ย
แพมเพิร์ส
จำมับ จำมับ จำมับ
แบบสวมแต่มันดีมจังบ่บาดขาเนาะ
เป็นตะยิกเป็นตะช่าง
เป็นตาชะอ้อยโชพุงเอ้ยผมอยากอายยุงผมเขิน เอาโจพุงมาผมเขินนี่ เอานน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 
อื้อปากขันเลยก่อนกลับนี่ เฮ้ย มาถามเนาะ จะมาตากแอร์ไหมเด้อมื้อหน้าเด้อ
มาหาพอจิ
เอ้ย มาพอจะมาใหม่เด้อ ให้ตาพามาแตะเที่ยงพอดี
ถอดเลย ถอดเลย
มานอนท่า
ถอดออกเลย
แอ
คือบ่เป็นหยังบ่อยากหยอกไป
บ่ให้เสือ
เดี๋ยวอันนี้เสร็จ
เก่งแม่นแม่นแม่นเอาอันนั้นเช็ดทิชชู่เปียกน้ำเด้อ แต่มันบ่ได้เอา โอ้คนอีหยังเก่งแท้
โดดสูง
บ่ให้เสือ
เพิ่นอยากโดดหยอก
บ่เด็กยาได้อบ่เด็ก
บ่มันนั่งซ้อมอยู่แม่เพิ่นเอาหนอกมันซ้อมอยู่
ร้านกลับบ้านแล้วทุกคน
โอ้เฮ็ดคนหยังดอกเว้ยคนบ่นอน
แม่กับน้องสาวสิกลับบ้านแล้ว
โอเคโอเคร้อนร้อนอุ้ยออกมาเข้าเดียว
เดี๋ยวมาเยี่ยมลุงใหม่เด้อ
หน้าแดงเบิดละคุณฮ้อนเอออัน
แห
เยอะลุกมาดิ
ม แหมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพอดี
แม่มันสิหวง
บ่
บ่มันอยากเบิ่งว่าเฮาอุ้มหยังซื่อๆนี่ล่ะ
เออสงสัยบ่อุ้มหยัง
แม่นแต่มันสิคั่วติมันสิถืออีกบาทห
เอ้ย
เอามาเซ็ดขาให้น้องติล่ะ
นึง
เนาะ
โอ้ยเบิ่งข้าวเดียวแม่
ว้าย
ฮ้อน
อืม
กลับกันเด้อครับลุงเนาะ
กลับกันเด้อ
โอ้ยแดงอยู่นี่ เอามาเช็ดเอามาเช็ด
เอามาเซ็ด
นี่ โบดิ่งมันมึนๆไปเด้นะ
บ่ ป้ามีน้องไว้ๆเด้อลูกเด้อน้อยหล่ะเนาะ
จะมาหา ลูกกับป่าใหม่เด้อ
ป้า มีหลานมีน้องไว้ๆเด้อน้อยหล่ะเนาะ
โอ้ยบ่เจ็บดอกเนาะคนเนาะเออตายตายตาย คนเก่งบ่ให้พร้อม
<laughs> สงสัยว่าอีหยังนำอยากซ่องเนาะ
เนี่ยสีแดงเพิ่นสิหลุดออกมาอีกแล้วก่อนหนึ่งแล้วจังเช็ดให้มันหลุดออกมา
ว้ายเอายิ้มใส่พร้อมบ่
เอ้ยเบ่งอะไรนั่นเบ่งขี้อยู่นั่น
นะ
เป็นขี่บ่เปลี่ยนแพมเพิร์สได้สิขี่บ่
เออหนาแนวนั้น โอ้คนอีหยังฮ้อนไวแห้งแท้เบิ่ง
ปวด เป่งเหี่ยวบ่ปวดเหี่ยวบ่
มาเด้อ
เอากระเป๋าให้หนู
เหงื่อแตกเด้อนั่นคุณ ฮ้อนแห้ง
มันยายถ่ายถาเบิ่งหลาน
เออยายถาเบิ่งหลานไป
เอามาโซ่มาโซ่หลานมา
ไปไปเอ๊ะ
แหมเบิ่งพอตีพอตี
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไอ้โบลิ่งนี่มันดื้อยังไงวะ
ยายอย่าหยอกน้องลูกเออสร้างมันหนู
ฮะ ฮะ ฮะ
มันสงสัยว่าอีหยัง
ฮะ ฮะ มันมึนแท้
เมื่อแน่
มึนแห้ง ไอ้โดดใส่คนนี่ชอบมาก ทะลึ่ง
นี่ไง
ไปออกไปก่อน
สองโชคดี
อ๋อใส่เกือบเพื่อนเนี่ย
เออว่าเป็นหยังดอกมาโหลด
เอ๊ะ
มันอยู่หน้าบ้านจะของคือใช่ไหม มันหอดเอ้ยเอาดูน้องสิ
ผมเอาน้องอีกบ่นี่
เห็นคนหลาย
จะไป
เห็นคนหลาย
เออ
เอาไม่เอาน้อง
โอ้ย10 กว่ามือบ่
โอ้ตอนนั้น
ได้เศร้ามือเนาะ
แมนแมนตอนนั้น
โอ้ย
มันออกจากโรงพยาบาลใหม่
บ่ไปเพิ่นบ่บอกได้ถ้าแท้ว่าไปกับส่ง
โอ้
ใช่แม่ไปจังไหนล่ะบ้านนี้วะ
เปล่าฟังฟัง
ไปดอกแม่เพิ่นว่า
ไปสองคน
มืองานบวช
นี่เราไปกับตาส่งบันอันไอ้เตี้ยว่าอันนั้นไปกับตาส่งได้เพิ่นว่าโอ้ยก็บ่มาส่วนเนาะว่า
สวัสดีครับคุณยายผมจะกลับบ้านแล้วเนาะ
บ่ให้
อยู่ดีจะกลับบ้าน
บ่ให้
กี่ปีแล้วเนี่ยทำไมผมเกิดไว
โอ้ยกี่ปีจังไหนเดี๋ยวหน่อย
2 เดือน
2 เดือนครึ่ง
เด็ก
กำลังจะ3 เดือน
ผม
ใกล้จะ3 เดือนแล้วเนาะ
27
โกนหัว
3 เดือน
โอ้ยอีก7 มื้อ
โกนหัวใหม่แล้วนี่
อันนี้มื้อนี้วันที่อีก7มื้อ3เดือน
เหมือนภูมินั่นน่ะน้อง
เกิด27เหมือนยุง
แต่ก่อนพูดไปหน่อยพูดกับแบบนี้แหละ
ลุงก็เกิด27โอ้ย
แล้วเพิ่นยังนอนพูดเพิ่นสิรับแล้ว
นอนอย่างเดียวนอนบ๊ายบายลูกบ๊ายบายกัน
เออ จะนอน
ไม่เจ็บหรอกนะลูกเนาะ
บ๊ายบาย
แม่สิก่อนแม่สิกลับบ้านทุกคน
บ๊ายบาย
มีหรือยังคาซีทใส่รถ
ยัง
เอาไหม
นี่เยอะเอาของร้านน้อยป่ะครับ
ของหลานเขาโตแล้ว
โอ้
ไม่ดีนะของเอ็กโคอย่างดี
อ๋อจะบริจาคต่อป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
ถ้ามีเอาไว้บ้านผมนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเดินไปเอาก็ได้อ๋ออยู่บ้านไหนบ้านนี่ป่ะครับหรือบ้านข้างใน
มันมีอยู่สองตัวอันหนึ่งของแอฟริกามันของญี่ปุ่นกับของ
อ๋อครับ
นี่กับของนอก
อ๋ออันนี้ลูกน้องสาว แม่กับพ่อมาเยี่ยม
มาเรียนน้ำลูก
ย่าเขาส่งมาให้
อ๋อ
จะไปลูกคนป่าไม่ไว้
ลูกเอาผมก็ยังไม่ได้
พี่ตั้งเองนะ
อ๋อได้ครับได้ขอบคุณล่วงหน้าครับ
ถ้าโตแล้วนะเขาไม่นั่งปกติมันนั่งถึงตั้ง5 ขวบเลยนะ
ครับ
6 ขวบมันก็
เวลาเดินทางก็นั่ง
ใช่อันนี้มันไม่นั่งเลย
มันมีสายรัด
ใช่
อันนี้เพิ่ง2 เดือนเศษ
เริ่มนั่งเลยหัดนั่งเลยจะได้สะดวกเวลาเราไปไหนมาไหน
ๆครับเพิ่ง2 เดือน
นะอันเห็นบอกพ่อออกคลิป
อ๋อ
เอานอนนะมันเด้งเองมันนั่น
โอ้
โต๊ะจักรอยเนาะวันนั้นอีเมมันสั่งมาจักรอยเนาะที่ว่ามันมีแม่เด็กมันเด้งเองมันายบายลุงก่อนบ๊ายบาย
บ๊
บ๊ายบายบายเอ้ายกมือขึ้นเลย
เอาบ๊ายบาย
บอกเลขลุงพร้อมบอกเลขตาได้ทีนึง
เบิ่งคอเบิ่งคอเอ้ยอ่อนสอน
มัน
บอกว่าไอ้32มันออกพวกงานนี่แม่ ขาว
แม่วันนั้นจะร้องไห้
ครับ ไม่ร้อง
ไม่ร้องน้องไม่ร้องเลยน่ะ
นี่เป็นน้องดังโด่งไหมเขาก่อนว่าพ่อเจ้าอยู่พ่อเจ้าไม่มีดังเนี่ยน้องดังโมเลย
นั้นได้มาจากแม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ไปท่าไป ไป
เอานอนห่วม
เอาห่วมเลย
คนรถยานรับดิรู้บอกหรอ
โอ้
เอานอน
อยู่หันละอยู่หันโบกี้อยู่หันละอยู่หันละ อยู่หันละอยู่หันละ อย่าออกมาที่เห็นคนลาย
บอกกันมาเมื่อกันเลยลืมบาง ถ้าจะอุ่นบอกนี้
ไปบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไป
หันหนามา
บ๊ายบาย
เฮ้ยสู
เดี๋ยวผมมาใหม่วันพฤหัส
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวผมมาใหม่วันพฤหัส
บ๊ายบาย
มาหาพอเด้อ
ให้พ่อเจ้าเบิ่งมาแรงเด้อให้พ่อเจ้าเบิ่งมาแรงเด้อ ลงสีลงมาแรงนี่นะจักหน่อยเด้อ
แอร์สีลาวอยู่ประจักษ์เนี่ย
บ๊ายบาย หาหน่อย
มาใหม่ว่า
เอาบ๊ายบายเอายกมือพร้อมโอเค ไป
โบลิ มันอยากออกมา
เดี๋ยวทุกคนเนาะ แม่เรา พาร้านมาเยี่ยมนี่แหละทุกคนเนาะคลิปครอบครัวมื้อนี้แขกเข้าก็คือครอบครัวเข้ามื้อนี้ครอบครัวมาเยี่ยมเนาะ กับน้องสาวกับ พ่อกับแม่ผมนั่นแหละ พาร้านมาจะได้กับขอให้ร้านเอ้ยขอให้ร้านอยู่ดีมีแห้งคือว่านะทุกคนเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนั่นแหละ บวชให้ร้านบวชยังแก่บนยังเรียบร้อยหมดเลยทุกคนเนาะร้านก็อยู่ดีมีแห้งมีแต่ ใหญ่ไปหนานะทุกคนเนาะ กำลังเป็นตาสั่งเนาะ ไปทุกคนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละจังพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนขอให้ อธิษฐานซอยกันเด้อทุกคนเนาะให้อัน มีอันมันนอกเร็วๆเนาะอันมันนอกหน่อยเร็วๆเนาะให้ผมมีลูกเร็วๆนั่นแหละ ให้มีเอาหลานมาอยู่บ้านแล้วให้มีโตอิสาให้มาเกิดเร็วๆสิเนาะ เพราะว่าเราก็จะได้ลูกหลายปีเลยมันยังบ่ได้เนาะไปทุกคนพอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบรรยากาศ นี่แหละ หน้าบ้านเรา คำมากก็คือคืนน้อยหนึ่ง โอ้คือสิ่งแถววัยรุ่นนี่ฮะ มีแต่คนสิ่งเนาะวัยรุ่น <laughs> บ๊ายบาย
เลขออกมา สื่อว่าได้บอกกัน
ไปที่ว่านั้นกระซัง
บอกไป